แดดวันนี้แรงมากๆนะ แต่ผมบอกไว้เลยว่าแรงยังไงก็ไม่เท่าโปรที่ผมจะมาจัดให้วันนี้นะ นี่คือกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้พี่นะ ปกติครับหน้าร้านผมขายที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้มาจัดโปรแรงๆให้เลยนะ ส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาท ไปดูรถก่อนครับว่ารถที่มาจัดโปรวันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะ นี่คือ Hilux Revo พี่นะ เป็นตัว Prerunner ครับ ปี สองพันสิบหก เป็นตัว E นะ เดินดูรอบคันเลยครับนะ ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ multi-reflector ครับ หลอดไฮโดรเจน มีไฟตัดหมอกมาให้นะ สวยๆครับ นี่เลย แม็กเดิมนะ จากโรงงานครับ มีบันไดข้างใส่มาให้แล้วเรียบร้อย กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยว เหลือแค่คิ้วกันสาดนะ เดี๋ยวผมไปติดให้นะ ไม่ต้องห่วง อ่ะ เดินดูครับ อ่ะ Hilux นี่ครับ Revo Hilux อ่ะ พูดผิด Hilux Revo Prerunner E เป็นตัว E นะครับผม ไฟดวงที่สามมาให้ ภายในกันสักหน่อยครับ กระบะเกียร์ออโต้ เดี๋ยวนะ ขอดูเลขไมล์สักหน่อยจัง เห็นปะ เลขไมล์ขึ้นไหม เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กิโลพี่ ไม่ไม่เยอะคันนี้ รถปี สิบหก ก็พิจารณาดูว่ารถคันนี้ ซื้อมาจอดหรือเปล่านะพี่นะ ก็แค่ สามหมื่น โลอะพวงมาลัยครับ มัลติฟังก์ชันนิดหน่อยนะ มี เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้ เป็นยังไงกันบ้าง มากันเลยครับ ดูห้องเครื่องกันสักหน่อยครับนะ ปึ๊บ นี่เลย รถยังถือว่าเครื่องยนต์สภาพใหม่ๆนะพี่นะ ไม่โทรมพี่ ดูน็อตฝากระโปรงครับน้องกิ๊ฟ ซูมไมค์ใกล้เลย นะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับพี่นะ ไม่เคยเก็บสี อันนี้คือรับประกันได้เลยนะ ไม่เคยขัน ไม่เคยไข หมดเดิมอาร์ตเดิมอยู่ทุกจุดพี่ ต้องบอกว่าคันนี้รถเดิม มากๆครับ แรงไม่แรงพิจารณาดูพี่นะ รถสี่ประตูเกียร์ออโต้ผมขายหน้าร้านนะ ปกติเกียร์ออโต้เนี่ยราคาจะสูงกว่าเกียร์ธรรมดานะ หน้าร้านวางขายที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เอามาจัดโปรส่วนลดให้ไปเลย หนึ่งแสนบาทเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคานี้เฉพาะลูกค้าในคลิปนี้พี่ ใครสนใจครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ พี่เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นเดียวครับ รีบโทรกันเข้ามาครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ